ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ DiSaurDecks Review กลับมาแล้ว กลับมาพร้อมกันกับการรีวิวไพ่ จริงๆ unbox แหละ เออ unbox และรีวิวไพ่ Midnight City Tarot นะคะ ก็จะเป็น A Fool's Journey to the City That Never Sleeps นะคะ ก็คือการเดินทางแบบ The Fool อ่ะ เออ ในเมืองที่ไม่เคยหลับไหลอ่ะ ตัวนี้ก็จะ รู้สึกว่าจะ pre ไปจนลืมอ่ะ เออ เอาจริง <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมาพร้อมกันกับ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะคะ ก็เป็น Greeting from New York The City of Dreams แล้วก็ตัวนี้จะเป็น guidebook ค่ะ ก็จะเล่มใหญ่ แล้วก็จะเป็นแบบสีทั้งหมด ก็จะพูดถึงว่าแบบไพ่แต่ละใบเนี่ยเป็นยังไงไว้บรรยากาศเป็นยังไง art ก็คือตัวหน้าไพ่เป็นยังไง แล้วก็ advice นี่ก็จะเป็นคำแนะนำ แล้วก็ reverse ก็จะเป็นupside down ความหมายกลับหัวค่ะ หัวกลับ หัวตั้งหัวกลับไปแหละ เออ ตัวนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดจากคนที่ทำอะค่ะ คือตัวนี้มันจะเป็นแบบใน Kickstarter เนาะ เขาก็จะแบบขอบคุณ เออ อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดอีกใบหนึ่ง ก็สรุปว่าแบบเราจะได้โปสการ์ด3ใบ แล้วก็ตัวนี้เป็น Midnight City Tarot นะคะ ก็คือเราไม่แน่ใจว่าถ้าหมดแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะสามารถแบบไปสั่งซื้อได้ที่ midnightcitytarot.com ไหม โอเค เรามาแกะกันเลยดีกว่า เย้ จริงๆเราได้มาแบบสักพักแล้วอะแต่ว่าก็ตามเดิม ด้วยความที่ว่าเราตั้งกฎอะไรบ้าบอของตัวเองก็ไม่รู้ว่าแบบ ถ้าจะแกะไหนๆจะแกะเราก็แบบแกะทำเป็นรีวิว unbox ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบไม่ได้ใช้ไม่ได้แกะสักที แต่วันนี้อยากใช้ก็เลยเออทำคลิปรีวิวกันดีกว่า โอเค ตัวกล่องก็จะเป็นแบบกล่องแข็งๆ แต่ว่ามันจะกล่องมันจะเป็นมีความเงาๆอ่ะ เออ เนี่ยเห็นปะ เออ สีมันก็จะแบบเงาๆ เป็นกระดาษลื่นๆอ่ะ feel เหมือนกระดาษกล่องห่อของขวัญน่ะทุกคน ก็สีก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย เออ ข้างในมี อ๋อ ตัวนี้เป็นการ์ดขอบคุณ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบ คนที่เขาทำมาแหละ เออ เป็นเจ้าของตัวนี้ เออ ด้านในก็จะเป็นแบบ เป็นธีมแบบ City แบบ Never Sleep อ่ะ เออ เมืองที่ ต่อให้ดึกก็ยังจะมีคนพลุกพล่านอยู่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ข้างในจะเป็น 78 ใบ ซึ่งก็จะเป็น 22 major แล้วก็ 40 minor แล้วก็ 16 court card นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Welcome Note ก็จะไป inspire มาจากThe Fool Journey Through the City That Never Sleeps ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันเป็นชื่อหนังหรือว่าเป็นชื่ออะไรเหมือนกัน เออ โอเค เนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านในกล่อง เห็นชัดไหม โอเค ไปกันเลย ตัวการ์ดมันจะเป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะ เนี่ยเห็นปะเห็นไหมว่ามันจะเป็น เขาเรียกอะไร เหมือนกระดาษผ้าใบที่วาดรูปอ่ะ เออ ซึ่งเราไม่รู้นะ แต่ว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกอย่างนั้น แต่ว่าสัมผัสมันก็จะแบบไม่ได้ตะปุ่มตะป่ำ มันก็จะลื่นๆปกติอ่ะ เออ ตัวสันไพ่ก็เนี่ย สามารถไปโมได้นะคะทุกคน โอเค เราไปดูกันเลยที่ไพ่ใบแรก เออ จริงๆแล้วที่เราตัดสินใจซื้อเพราะเรารู้สึกว่าแบบเราอยากได้ไพ่ที่มันมีความปัจจุบันน่ะ เออ นึกออกปะเวลาสมมุติว่าหลังๆ เวลาไพ่ที่มันเป็นธีมแบบ Rider Waite เลย หรือว่าไพ่ที่เป็นแบบโบราณโบราณตามแบบที่เราชอบอะแต่บางครั้งคือเราก็มีเยอะแล้ว แต่ว่าบางครั้งเราก็อยากได้ไพ่ที่มันมีความเป็นปัจจุบันบ้าง เออ เพื่อที่จะได้เวลาอ่านไพ่แล้วมันจะแบบมันจะลิงก์กับเหตุการณ์ในปัจจุบันได้ อย่างเช่นแบบมีการเดินทางด้วยเครื่องบิน หรือว่ามีการแบบแชทส่ง message ส่งข้อความหรือว่าการใช้แบบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย โอเคไปกันต่อ ไปกันที่ไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่ The Fool ค่ะ The Fool ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบNew York City มันก็จะเป็นไพ่ของกระเป๋า เป็น seat ที่นั่งริมหน้าต่าง แล้วก็มองไปก็จะเห็นเป็นแบบเมือง แล้วก็เป็นปีกเครื่องบิน เมืองนี้ก็น่าจะแบบเป็นนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะเป็นไพ่ที่หมายถึงการเดินทางนั่นแหละ โอเค อันนี้เป็น The Magician ค่ะ ไพ่ The Magician ก็จะพูดถึงเนี่ย เห็นไหม มีแบบ มีเหรียญ มีพวกแบบอะไรที่ทำให้นึกถึง Magician อะนึกถึงแบบผู้วิเศษ ผู้มีเวทมนต์ ผู้ใช้เวทมนต์คาถาอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเรานะ เรารู้สึกเหมือนแบบ เออเขาทำได้ทุกอย่างจริง เหมือนแบบเขาเป็นแต่เราอะรู้สึกเหมือนแบบว่าเขากำลังเรียนรู้ที่จะทำอะไรบางอย่าง ให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย และเราเชื่อว่าเขาจะทำได้อะเออ คือด้วยโน้ตด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาแบบกำลังศึกษาอยู่กับสิ่งที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ The High Priestess นะคะ ก็จะเป็นแบบราชินีพระจันทร์นั่นแหละ ก็จะแบบมีความแบบดึงดูด มีความเย้ายวน หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็จะแบบแลดูลึกลับอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ อ๋อเฮ้ย ตรงมุมเขามีแบบ มีเป็นเครดิตด้วยนะ มีแบบ เหมือนบอกว่าแบบเออมาจากไพ่ deck นี้อะไรเงี้ย รูปนี้ ตัวนี้เป็น The Empress ค่ะ ก็จะเป็นแบบความ เบ่งบาน ความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย The Emperor ค่ะ ก็จะพูดถึงเป็นตึกเลยเนาะ มันก็จะพูดถึงแบบความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความแบบสมบูรณ์พร้อมอะไรแบบเนี้ย ด้วยความที่แบบมันเป็นตึกใหญ่แล้ว มันเป็นเราด้วยมุมมองอะทุกคน มันเป็นมุมมองที่เรามองขึ้นไป มองจากคนที่อยู่ต่ำกว่า มองคนที่สูงกว่า นึกออกปะเออ มันเลยให้ feel เป็นแบบ เออ การมองจักรพรรดิมองคนที่แบบมีพร้อมทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย คนที่มีอำนาจเหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น The Hierophant ค่ะ ก็จะเป็น feel แบบ เออ เหมือนนั่งทำสมาธิ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าสังเกต ตรงรอบๆคนเนี้ย มองเห็นปะเอ่ย เนี่ยเห็นปะ ตรงเนี้ย มันจะมีเหมือนแบบ แสงออร่า เออ รอบๆขึ้นมาวิงวิง เป็น feel แบบเออจักระหรือว่าออร่า something อะไรเงี้ย ซึ่งก็จะเป็นแบบ The Hierophant ที่เขาแบบ รวบรวมกลุ่มกันทำในสิ่งที่แบบ ตามความเชื่อของกลุ่มคนเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะหมายถึงแบบเป็นลัทธิหรือศาสนาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ความเชื่อที่เขาแบบเป็นกลุ่มคนที่เชื่อสิ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น The Lovers เห็นไหมแบบด้วยความที่ว่าเขาเป็นไพ่ที่มันมีความปัจจุบันน่ะ เออ มันก็จะเป็นแบบมีรอยสัก มีการทาเล็บ มีการแบบใส่สร้อยข้อมือคู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราค่อนข้างแบบ เออ มันก็แปลกใหม่ดีสำหรับเราอะ เออ อาจจะเพราะว่าแบบเรา พออ่านอันนั้นบ่อยๆแล้วเราก็เบื่อ เออ ถ้าแบบจับไพ่ deck เดิมๆบ่อยๆ เราเองอะเป็นคนขี้เบื่อเองเนี่ยแหละ เออ อันนี้เป็น The Chariot นะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบจอดติดไฟแดงปะหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้เรารู้สึกว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นไฟเขียวอะ เออ มันก็คือเป็นรถที่จะพุ่งไปข้างหน้าโดยที่แบบไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้อะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นไฟแดง แต่นี่ด้วยความที่ว่าในไพ่ไม่มีไฟแดงไง ก็คือแบบก็จะพุ่งตรงไปข้างหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพุ่งตรงมาหาเราด้วยนะ เออ โอเค ตัวนี้เป็น Strength ค่ะ New York Public Library ก็จะเป็นตัวสิงโต แล้วก็จะมีตัว Infinity อยู่ข้างบน ซึ่งก็จะเป็นเหมือนใน Rider Waite ที่จะมีแบบ keyword ตัวเนี้ย ซึ่งก็จะ เป็น อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบ ดูมีความรู้อะ เออ รู้ว่าจะแบบ balance ความ รู้ว่าจะใช้ความเข้มแข็งอะไรยังไงของตัวเองยังไงอะ ตัวเนี้ย อันนี้ The Hermit ค่ะ Hermit เหมือนเด็กอ่านหนังสือเตรียมสอบเลย แล้วดันไฟดับอีกต่างหาก <chuckles> เออ แต่จริงๆแล้วก็คือเขาแบบเป็นคนที่แบบอยู่กับตัวเองอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยกำลังศึกษา ในสิ่งที่แบบตัวเองศึกษาด้วยตัวเองอะนึกออกปะเหมือนด้วยความที่ว่าแบบบางคนที่แบบเข้า Hermit Mode เงี้ยก็คือแบบ ศึกษาค้นคว้าเข้าใจตัวเองด้วยการแบบ เข้ามามองข้างในของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็แบบเป็นด้วยความที่แบบเป็น Hermit เขาก็จะแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอยู่ใน private space อยู่ในที่ที่เงียบๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ The Wheel of Fortune ค่ะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยชิงช้าสวรรค์เนาะWonder Wheels Wonder Wheel เฉยๆโอเค Justice ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ New York City ซึ่งก็จะเป็นเทพีเสรีภาพนั่นเองนะคะ ทำไมเขาถึงเลือกเทพีเสรีภาพมาเป็น Justice เนาะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อยากรู้ มันเป็น equality balance fairness อะไรอย่างเงี้ย They are balanced and standing tall ก็คือเหมือน justice นี่เป็นสิ่งที่แบบ สิ่งที่ balance นะ เออ แล้วก็เหมือนมันเป็นด้วยหนังสือในมือเงี้ย เหมือนโคมไฟเนี่ย ก็เป็นเหมือนการที่แบบเขา guiding the way ก็คือเป็นการแบบนำทางอะไรเงี้ย แล้วหนังสือเนี่ยก็เป็น symbolizing law ก็คือเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับแบบกฎหมาย เนื่องด้วยที่แบบว่า เออ เหมือนมันทำให้ คนทุกคนเท่ากันน่ะ นึกออกปะเออ นั่นแหละ เขาก็เลยเลือกเอาสิ่งเนี้ยมาใช้แทน justice เอ๊ะ เราโชว์หลังไพ่ยัง วิบวิบ โอเค The Hanged One นะคะ ก็จะเป็นแบบอยู่บน รถไฟฟ้า หรือว่าแบบ ขนส่งสาธารณะ something แล้วก็แบบ hang ตัวเองไว้อะไรเงี้ย Death ค่ะ เป็นต้นไม้ที่แบบใบไม้ร่วงหมดแล้วอ่ะ ก็จะสื่อถึงการแบบการเปลี่ยนแปลงอ่ะ คือต่อให้เขาผลัดใบจนหมด จนดูเหมือนแห้งเหี่ยว จนดูเหมือนตาย แต่ว่ามันก็ยังแลดูมีความหวัง ว่า เขาจะ เดี๋ยวพอ ฤดูเปลี่ยนผ่านเขาก็จะกลับมาเป็นต้นไม้ที่แบบมีใบเขียวชอุ่มเหมือนเดิมอะไรเงี้ย Temperance นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรหงส์เหรอ หงส์ปะใช่ปะ ก็จะพูดถึงการแบบสมดุลอะทุกอย่างก็ดูสมดุลไปหมดในรูป The Devil นะคะ ก็จะเป็นแบบการ stuck ติดกัน การแบบ มันเหมือนเป็นโซ่ตรวนที่ตรึงเราไว้อะเวลาที่เราแบบ ถูกครอบงำด้วย ความรู้สึกแบบ โหยหาใครบางคนอะแบบเราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ มันก็จะเป็นแบบมีเหมือนมีอะไรที่แบบเหมือนเขามาติดอยู่ในหัวเรา แล้วเราเอาออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบ ถูกผูกมัดไว้ ถูกโซ่ตรวนตรึงไว้อะไรเงี้ย อันนี้เป็น The Tower นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ อะไรที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ โดนเหมือนโดนสายฟ้าฟาดอะอะไรที่แบบมันกระทันหันฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เหมือนแบบได้รับจดหมายแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็น The Star นะคะ The Moon แล้วแบบใน guidebook อะทุกคนเขาจะมีบอกด้วยนะว่าสถานที่ตรง ที่แบบใน รูปอะ ว่าแบบ มันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แบบไพ่ใบเมื่อกี้ก็แบบ หน้าประตู ห้องเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบนิวยอร์กซิตี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ lake ที่บรุกลินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราว่ามันเก๋ดีอะ นี่ The Moon ไปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น The Sun ค่ะ Judgment นี่ก็จะเป็นแบบมีความแบบสุสานอะ อันนี้เป็น The World ค่ะ ก็จะเป็นแบบรูป city แบบ เนี่ย ใบเดียว รูปเดียวกัน เป็นรูปแบบนิวยอร์กอะ อันนี้เป็น Wands นะคะ มาที่ Suit of Wands ก็จะเป็นไม้ ก็จะเป็นไม้ขีดที่แบบจุดขึ้นมา เหมือนความปรารถนาหรือว่า ไอเดียอะไรที่แบบถูกจุดขึ้นมา จุดประกายขึ้นมา นี่ Two of Wands นะคะ Three of Wands Four of Wands ก็จะเป็นแบบ เหมือนแบบงานเฉลิมฉลองอะไรสักอย่าง อันนี้เป็น Five of Wands ค่ะ ก็จะเป็นแบบน้องหมาเห่าบอกๆกัน เหมือนเป็นการขัดแย้งกันอะไรเงี้ย ทะเลาะกัน Six of Wands นะคะ ก็จะพูดถึงแบบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยที่เกิดขึ้น การจุดประกาย การทำให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ร่วมมือร่วมใจกันทำให้มันสำเร็จ อันนี้เป็น Seven of Wands ค่ะ เจ็ดไม้ ก็เหมือนพูดถึงการแบบปกป้องอะ เหมือนเราต้องกางร่มกันฝนอะไรอย่างเงี้ย Eight of Wands นะคะ ก็จะพูดถึงแบบพวกการ เขาเรียกว่าอะไรอะ การติดต่อสื่อสารอะ ตัวนี้เป็น Nine of Wands ค่ะ ก็เป็นการตั้งกำแพงอะ กว่าจะมาถึงตัวเราได้ก็ต้องผ่านแบบหลายๆชั้นอะไรเงี้ย Ten of Wands ค่ะ ก็จะเป็นแบบภาระอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเรายิ่งรีบๆ แต่ว่าเรามีภาระที่อยู่ในมือเยอะแยะไปหมด แล้วมันก็ทำให้การที่เราแบกของแบกภาระอะไรมากเกินจำเป็นอะ มันจะทำให้เรา บางครั้งมันทำให้ชีวิตเรามันชะงักโดยที่ไม่ทันรู้ตัวก็ได้อะ เหมือนแบบกระทันหัน โดยที่เราไม่คาดคิดอะ ใครจะไปคิดว่าแบบของมันจะตกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้แบบแทนที่เรารีบแล้วเราจะได้ไปเร็วๆ กลายเป็นว่าแบบมันถ่วงให้เราช้าลง ซึ่งไพ่ใบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งการที่เราแบกอะไรไว้เยอะๆ มันไม่ใช่เรื่อง บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับชีวิตเรา สำหรับการเดินไปข้างหน้าก็ได้อะไรเงี้ย เพราะงั้นอะไรที่แบบวางได้ก็วางอะ <chuckles> อันนี้ ตัวนี้เป็น Page of Wands ค่ะ มันจะมีความไพ่สูตร ไพ่ court card อะ เขาจะมีบอกตรงเนี้ย ว่าตัวนี้เป็นสูตร of อะไร ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Wands ก็จะเป็นตัว W ใช่ป่ะ อย่างตัวนี้เป็น Cups ก็จะเป็น C อะไรอย่างเงี้ย ก็ดี ก็แบบเห็นแวบก็จะสามารถรู้ได้จากตรงนี้เพื่อแบบ make sure ว่า เราดูถูกอันว่ามันคือไพ่ไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น Knight of Wands เขาก็จะเร็วขึ้นมาหน่อย ไถสเก็ตบอร์ด ตัวนี้เป็น Queen of Wands ค่ะ ก็จะแบบมีความดอกไม้สีเหลือง King of Wands ก็จะอยู่ในที่แบบ Luxury หน่อย อันนี้เป็น Ace of Cups ค่ะ เกือบบอกว่า First of Cups มันไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคือ Ace of Cups ทุกคน Two of Cups ก็จะเป็นแบบการดินเนอร์ของแบบคู่รัก Three of Cups เห็นไหม มันก็จะเป็นคนละ feel เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบไปกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะแบบนั่งแจ๋วๆกับเพื่อน ตัวนี้เป็น Four of Cups ค่ะ คือแบบเธอลืมอะไรหรือเปล่า ทำไมเธอไม่สนใจอีกแก้วหนึ่งที่ฉันยื่นให้อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่อันนี้ก็คือแบบ เอ้ย 3 แก้วก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ ก็ได้นะ มันคือ Four of Cups นะจริงๆแล้วแบบ มันอาจจะหมายถึงการที่เราแบบ สิ่งที่เรามีอยู่ในมือมันก็พอแล้ว เวลาใครที่มายื่นถ้วยยื่นความรู้สึกให้เพิ่ม แต่ว่าเราพอใจกับสิ่งที่เรามีเราก็ไม่รับ เราก็เฉยชาอะไรอย่างเงี้ยใส่เขา อันนี้ก็สามารถตีความในทิศทางนี้ได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็น Five of Cups ค่ะ ก็จะเป็น มันแบบถ้วยมันล้มหมดแล้วอะ เออ ไม่เหลือตั้งเลยอะ สำหรับนี้โหด เออ มันเป็นความที่แบบ ความสูญเสีย ความเสียดายอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่แบบมันผ่านไปแล้ว มันเอากลับคืนมาไม่ได้อะ เราก็ต้อง move on ไปข้างหน้า จะมัวเสียดายก็ ทำอะไรต่อไปไม่ได้แล้วอะ อันนี้ก็เป็น Six of Cups ค่ะ ก็จะพูดถึงแบบความรู้สึกดีๆ อะไรอย่างเงี้ย ความคิดถึง ความโหยหา ตัวนี้เป็น Seven of Cups ค่ะ ก็จะพูดถึงแบบตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ Eight of Cups Eight of Cups คือแบบ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย คือเหมือนแบบมันพังแล้วอะ พังเลยซ่อมไม่ได้แล้วอะ เออ เหมือนเป็นความรู้สึกอะเนาะ ที่มันแบบแตกสลายไป เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากที่จะต้องแบบเก็บทิ้งอะ แล้วก็ move on ไปอะไรเงี้ย นี่เป็น Nine of Cups ค่ะ เนี่ย คือเขาแบบ ไอ้ถ้วยพวกเนี้ย มันก็จะเป็นแบบเหมือน emotion อะ เออ emotional เป็นความรู้สึก เป็นแบบ ความรัก ความสงบสุข ความ เออ หลาย ๆ อย่างอะ มันเหมือนแบบเขาสามารถ manage ความรู้สึก ความมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะ เออ ดีดีดี อันนี้เป็น Ten of Cups ค่ะ ก็จะเป็นฟีลแบบความสงบสุข ความแฮปปี้อะ เออ คือจริง ๆ แล้วพอเรามีความสุขจริงๆ ความสุขที่เราต้องการมันอาจจะเป็นความแบบ ความสงบสุข ชีวิตที่แบบไปเรื่อยๆ มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างเงี้ยก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น Page of Cups ค่ะ ก็จะเป็นแบบเด็กเด็กถ้วยอะ เออ Knight of Cups ทำไมเธอว่ายถอยหลังอะ เออ ทำไมเธอ ไอเนี่ยเรือถอยหลัง Queen of Cups อ๋อ เขาจะมาหาคนนี้หรือเปล่า อันนี้เป็น King of Cups อันนี้เป็น Ace of Swords นะคะ Two of Swords Three of Swords Four of Swords Five of Swords ตัวนี้ Five of Swords มีอะไรเอ่ย ห้ามาห้าดาบ ไม่ติดใจอะไรก็ไม่รู้อะไพ่ใบนี้ อันนี้ Six of Swords ค่ะ ก็จะเป็นการ move อะเนาะ Seven of Swords ก็คือ อันนี้เหมือนการแบบ บอกไม่หมดอะเออ โชว์ให้เห็นหนึ่งดาบอันนึง แต่ว่าซ่อนไว้ข้างหลังอีกอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบการที่เราแบบ เชื่อใจไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้เป็น Eight of Swords นะคะ Nine of Swords กลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลยอะเออ แล้วตรงนี้เป็นแบบ333ด้วยนะ เป็น Angel Number ด้วยอะ เหมือนแบบ อันเนี้ยเรารู้สึกเองนะ ว่าแบบว่าเหมือนเขากลัวผีอะ เหมือนแบบ เคยได้ยินเรื่องที่แบบว่าผีจะออกตอนตี 3เปล่า <laughs> เออ แต่ เฮ้ย แต่มันคงบังเอิญแหละ เพราะว่าแบบฝรั่งเขาคง เหมือนมันเป็นความเชื่อไทยหรือเปล่าอะที่บอกว่าผีชอบออกตอนตี 3 <chuckles> เออ อันนี้ก็เหมือนแบบกลัว เออ แปลกนะที่แบบไอ้วิ้งๆตรงเนี้ย บางอันมันทำให้เรา ที่ขึ้นมาในไพ่บางใบอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันคือความหวัง มันคือประกายแสงแห่งความหวัง แต่ในไพ่ใบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเขากังวลจนเหงื่อตกอะ เออ อันนี้เป็น Ten of Swords ค่ะ ก็แบบปัก เห็นไหม อันนี้เป็นตัว S ก็เป็น Page of Swords Knight of Swords ก็จะเร็วขึ้นมาหน่อย Queen of Swords โอ้ย Queen of Swords อย่างโหด เขาดูแบบนิ่งๆ อันนี้เป็น King of Swords ค่ะ King of Swords แบบแลดูมีวุฒิภาวะเนาะ อันนี้เป็น Ace of Coins ค่ะ หนึ่งเหรียญเนาะ Two of Coins ก็จะแบบพูดถึงการ balance ก็ได้เนาะไพ่ใบนี้ Three of Coins ก็คือแบบการร่วมมือร่วมใจเป็นทีมเวิร์กอะไรอย่างเงี้ย Four of Coins ก็คือการแบบ กอด หวงตัวตนหรือว่าแบบ การกลัวที่จะสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย กลัวทำหายอะไรอย่างเงี้ย ก็กอดกอดไว้ อันนี้เป็น Five of Coins ค่ะ 5เหรียญอะ ทำไม5เหรียญถึงเป็นแบบแมงสาบ ทำไม5เหรียญถึงเป็นแมงสาบอะเธอ สงสัยเหลือเกิน เขาบอกว่าให้แบบยอมรับอะ เออ เหมือนยอมรับแล้วก็แบบให้ move on มันน่าจะดีกว่า เพื่อเป็นการแบบ cut your loss น่ะ เหมือนแบบ เพื่อไม่ให้มันสูญเสียมากไปกว่านี้อะ เพื่อไม่ให้มันเสียหายมากไปกว่านี้ ไม่ใช่สูญเสียมากไปกว่านี้อะ เออ อันนี้เป็น Six of Coins นะคะ ก็เป็นการแบบ อาจจะเป็นการให้ การขออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ Seven of Coins ก็จะเป็นพูดถึงการแบบ การเลี้ยงดู รอคอยเวลาให้มันเติบโตอะ Ace of Coins ก็จะเป็นแบบ อันเนี้ยเขาทำใช่ไหม มันทำด้วยความทุ่มเทมุมานะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น Nine of Coins ก็จะเป็น คนที่แบบ มีพร้อมทุกอย่าง คนที่แบบให้ความสุข ตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบมีความมั่นคง มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ ฟีลคล้ายๆกับตัว Nine of Cups น่ะ เออ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นฟีลแบบ สาวสวยเก๋น่ะ เออ อันนี้เป็น Ten of Coins นะคะ ก็จะเป็นฟีลแบบ Family อะ เป็นฟีลครอบครัว มีความสุข ความมั่นคงทุกอย่างอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น Page of Coins นะคะ Knight of Coins Queen of Coins แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคือ King of Coins ค่ะ โอเค เรามาลองดูกัน อันนี้เป็นหลังไพ่ เออ ก็สับลื่นๆดีนะทุกคน ขอดูหน่อยว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกคนที่แบบสนใจไพ่เด็กนี้บ้าง ไพ่ค่อนข้างลื่นนะทุกคน สับแล้วแบบกระชอกขึ้นมาเอง ไพ่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเหรอ ไพ่บอกว่าถ้าหากว่าเรากำลังเจอเรื่องที่แบบ อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแย่อะ รู้ว่ามันสูญเสียไปแล้ว รู้ว่ามันแบบ เรื่องราวมันจบแล้วอะ ถ้าเรามัวแต่ไปคิดถึงสิ่งที่มันเป็นอดีตอะ ความสัมพันธ์หรือว่า ความสัมพันธ์ดีๆ หรือว่าความสุขในอดีต ที่มันสิ่งเนี้ยมันเป็นอดีตไปแล้วอะแต่ปัจจุบันอะคือมันพังแล้วอะมันจบไปแล้วอะสิ่งที่ควรทำก็คือแบบแนะนำให้ move on แล้วเพื่อที่จะได้ไป คือถ้าเราไม่ move on สักทีอะถ้าเรายัง stuck ยังติดอยู่กับความทรงจำความสุขเดิมๆที่เราคิดว่ามันจะกลับมาได้ ทั้งๆที่มันแบบแตกสลายไปแล้วอะเออ ถ้าเราไม่ยอม move on สักทีอะเมื่อไหร่เราถึงจะได้เจอกับความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่งล่ะ ไพ่เขาบอกอย่างนี้นะ เออ มันอาจจะเป็นข้อความที่อาจจะฝากส่งถึงใครที่บังเอิญเข้ามาดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้ก็ได้ เหมือนไพ่บอกว่าแบบความสุขความสมหวังที่คุณมองหา จริง ๆ แล้วมันมีแต่มันอาจจะไม่ใช่กับคนนี้ก็ได้ ไม่ใช่กับคนที่จบไปแล้วก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นกับคนนี้แหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ควรที่จะต้องเกิดขึ้นในตอนนี้อะดังนั้นสิ่งที่คุณควรที่จะทำมากที่สุดในตอนนี้ก็คือการ move ออกมาจากความเจ็บปวดนี้แล้วกลับมาสนใจตัวเองกลับมาใส่ใจตัวเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะได้พบกับความรักความสมหวังที่คุณปรารถนา โอเค ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คำแนะนำได้ค่อนข้างดี แล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแบบสมัยใหม่อ่ะ เออ เราเลยค่อนข้างชอบ จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ เพราะว่าพีไปจนลืมอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองหาดูนะคะ เราก็ค่อนข้างโอเคอ่ะ ถือว่าแบบเป็นอีก deck หนึ่งที่น่าสนใจ โอเค วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย